หนึ่งร้อย ปี หนึ่งล้านซีซีเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จับมือเครือข่ายสถานศึกษาในจังหวัดพิษณุโลก เดินหน้าร่วมกันบริจาคโลหิต สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งเป้า หนึ่งล้านซีซีภายในสิ้นปีนี้ โครงการบริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ปี หนึ่งล้านซีซีเพื่อสังคม เรียกได้ว่ารุดหน้ามากกว่า หกแสน ซีซีแล้วนะคะ จากความสำเร็จของเหล่าจิตอาสาช่วยกันบริจาคโลหิตค่ะ โดยมีเป้าหมายการรับบริจาคให้ครบ หนึ่งล้านซีซี ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ โดยจะส่งมอบโลหิตทุกหยดให้แก่ธนาคารเลือด โรงพยาบาลพุทธชินราช พิษณุโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ผสานความร่วมมือกับเครือข่ายสถานศึกษาในจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ และประชาชนทั่วไป มาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิด เกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปี พอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยปัญหาก็คือเลือดขาดแคลนอย่างหนัก ก็เป็นปัญหาของจังหวัดพิษณุโลก บางคนนัดผ่าตัดแล้วต้องยกเลิกเลื่อนออกไปนะซึ่งเสี่ยงกับการเสียชีวิต เราก็เลยคิดว่าไหนๆจะช่วยทั้งทีก็ช่วยทั้งปีเลย ก็เลยมีโครงการขึ้นมาว่า หนึ่งร้อย ปี หนึ่งล้านซีซีสำหรับคนพิษณุโลก แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนบ้าง นักศึกษาบ้าง บุคลากรของเราบ้าง อย่างวันนี้จะเห็นได้ว่ามีอาจารย์ของเราก็มาบริจาคเป็นคนแรก ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้แจกรางวัลไปแล้ว แล้วก็มีนักศึกษาท่านหนึ่งเนี่ยนะ เราก็ได้แจกรางวัลไปแล้ว เราก็เลยประสานงานกับหมูกระทะสองร้านด้วยกัน ก็คือร้านพุงเลอกับร้านใหญ่โตหมูกระทะ แล้วหนึ่งรางวัลนั้นน่ะสามารถที่จะไปทานได้สองที่นั่ง ก็คือเขากับเพื่อนเขาเนี่ยไปทานหมูกระทะด้วยกันได้สบายๆ แล้วเราก็จะแจกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงสิ้นปี
การประสานความร่วมมือในครั้งสำคัญนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากเครือข่ายสถาบันการศึกษาในจังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งสิ้น แปด แห่งด้วยกันค่ะ
สำหรับของทางอาชีวะพิษณุโลกนี่นะครับ เราก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ได้หารือไปในเรื่องของการรับบริจาคโลหิตนะครับ ทางอาชีวะเราก็มีกำลังคนพอสมควรนะครับ ก็มีวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก วิทยาลัยอาชีวะพิษณุโลกนะครับ วิทยาลัยพาณิชย์บึงพระพิษณุโลกนะครับ แล้วก็วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับ ยินดีที่จะบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากอยู่แล้วครับ
โครงการจิตอาสาบริจาคโลหิต สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะ เราดำเนินการทุกๆเดือนตลอดปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับ สอง เดือนสุดท้ายนี้นะคะ จะสัญจรไปตามสถาบันการศึกษาต่างๆ อีก เจ็ด ครั้งด้วยกัน โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา จึงขอเชิญชวนผู้ที่มีใจอันเป็นกุศล ร่วมกันบริจาคโลหิตตามสถานที่ต่างๆที่กำหนด
ค่ะ ชื่อพลอยชมพูกองกันภัยนะคะ จากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่เห็นคนมาบริจาคโลหิตเยอะขนาดนี้ค่ะ
วันนี้มาบริจาคโลหิตครั้งแรกนะคะ มีความตื่นเต้นและก็ความกลัวเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เราผ่านจุดๆนั้นไปได้นะคะ เป็นการบริจาคโลหิตครั้งแรกของก๊อฟเองนะคะ แล้วก็คิดว่าต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเอาชนะความกลัวของตัวเองได้แล้วค่ะ
การบริจาคโลหิต เป็นการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะบริจาคโลหิตนะคะ มาร่วมกันมอบโลหิตให้กับผู้ที่ต้องการโลหิตนะคะ เราบริจาคได้ถึงสิ้นปีเลยนะคะ มาร่วมบริจาคโลหิตด้วยกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้จำนวนเลือดในโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ ก็ค่อนข้างขาดแคลนกรุ๊ป A ครับกรุ๊ป A ขาดแคลนเยอะสุดเลยครับรองลงมาก็คือกรุ๊ป O เราไม่ค่อยมีหน่วยรับบริจาคโลหิตครับ ก็เลยทำให้ปริมาณคงคลังเนี่ยลดน้อยลง เราก็ได้เลือดทดแทนเข้ามาจากการรับบริจาคที่ที่ราชภัฏเนี่ยครับ ก็ต้องขอบคุณทางราชภัฏเป็นอย่างมากนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ประชาชนหรือว่านิสิตนักศึกษาทั่วไปนะคะ มาร่วมกันบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะ
หนึ่งร้อยปีพิบูลสงคราม หนึ่งล้านซีซีเพื่อสังคม
ขอเชิญชวนผู้ที่มีใจอันเป็นกุศล ร่วมกันบริจาคโลหิต เนื่องจากในขณะนี้นะคะ ผู้บริจาคโลหิตมีจำนวนลดน้อยลง ไม่มีโลหิตเพียงพอในการรักษาและผ่าตัดผู้ป่วยอีกด้วยค่ะ PSRU News ผลิตโดยทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม